วัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมพามาชมโครงการศศ.แอสเสทนะครับ โครงการซอยบงกช14 นะครับ เฟสที่1เนี่ยเราทำด้วยกัน 10 หลัง นี่นะครับ ข้างหน้าเนี่ย4หลัง แล้วก็ด้านใน 6 หลัง โครงการที่1นี่เต็มหมดทุกหลังแล้วนะครับ แล้วก็ต่อกันที่ เฟสที่2นะครับ เฟสที่2ก็ทำ10 หลังเหมือนกันเลย เฟสที่2เนี่ยจะเริ่มจากรั้วสีส้มนะครับ ที่ทำรั้วสีส้มเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเช่าแล้ว แล้วก็เขาขอให้เป็นรั้วสีส้ม เนี่ยด้านหน้า4หลังเหมือนกันเนี่ยด้านหน้า ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ว่ามีลูกค้าเนี่ย ทำสัญญาเช่าแล้ว จองแล้วนะครับ4หลัง จองตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าโครงการเราด้านหน้าของเรา4หลังเนี่ยก็คือลูกค้าจองตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาดูเนี่ยพอเห็นโครงการแล้วส่วนใหญ่จะชอบ เพราะโครงการของเราเนี่ย เป็นโกดังก็จริงนะ แต่ว่าเราเหมือนมีบ้านหนึ่งหลังในโกดังเลย มีบ้านเดี่ยว เพราะว่าของเราจะทำสไตล์บ้านเดี่ยว แล้วก็มีออฟฟิศ มีโกดังในตัวเนาะข้างล่างเนี่ยสามารถทำออฟฟิศได้ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมีห้องนอนให้ถึง2ห้องนอน แล้วมีห้องโถงใหญ่สามารถทำเป็นห้องประชุมหรือห้องนั่งเล่นอเนกประสงค์ได้อีก แล้วตัวด้านหลัง อาคารเนี่ยก็จะมีโกดังเก็บสินค้าให้นะครับ นี่ครับ ลูกค้าที่มาจองไว้นี่ก็เริ่มต่อเติมตั้งแต่เรายังสร้างไม่เสร็จละ ด้านหน้า4หลังนี่ก็คือจองหมดแล้ว เหลือข้างใน6หลังนี่กำลังก่อสร้างนะครับ ก็คาดว่า6หลังนี้น่าจะเสร็จไม่เกินสิ้นปี68นี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วมีวางแผนที่จะเช่าโกดัง ช่วง ปลายปี68นะครับ ก็เข้ามาคุยกันได้นะครับที่ศศ.แอสเสทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ที่คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ